มีหลายๆคนทักมาหาช่างอะนะครับบอกว่าใบมีดตัดหญ้าตราฅนตีเหล็กตัวนี้เนี่ยทำไมถึงราคาแพงจริง ต้องอธิบายแบบนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยใบมีดตัดหญ้าตราฅนตีเหล็กเนี่ยเขาไม่ได้ราคาแพงนะครับแต่เขาเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพที่มีราคาสูงต้องอธิบายแบบนี้ครับคำว่าสินค้าราคาแพงกับคำว่าสินค้าราคาสูงเนี่ยจะไม่เหมือนกันสินค้าราคาแพงคือสินค้าที่ไม่มีคุณภาพสินค้าที่คุณภาพไม่ค่อยดีแต่เอามาขายราคาสูงเขาเรียกว่าสินค้าราคาแพงครับแต่สินค้าราคาสูงเนี่ยหมายความว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าคุณภาพจัดอยู่ในกลุ่มสินค้าเกรด A สินค้าในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มสินค้าที่มีราคาค่อนข้างสูงซึ่งมันจะต้องเป็นไปตามคุณสมบัติของมันอยู่แล้วครับอย่างตัวนี้เนี่ยใบมีดตัดหญ้าตราฅนตีเหล็กเนี่ยทำมาจากเหล็ก SK85 เหล็ก SK85 เนี่ยเป็นเหล็กที่ต้องนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นหรืออาจจะเป็นประเทศอื่นที่ผลิตภายใต้มาตรฐานของญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าคำว่า SK85 เนี่ยเป็นมาตรฐานของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เหล็ก SK85 เนี่ยเป็นเหล็กที่มีคุณภาพสูงนะครับเวลาที่เราเอามาผลิตเป็นใบมีดตัดหญ้าเนี่ยมันจะมีค่าความแข็งมากกว่าเหล็กปกติทั่วไปมันจะมีทั้งความแข็งแล้วก็มีทั้งความเหนียวนะครับเหล็ก SK85 เนี่ยจะเป็นเหล็กที่นิยมมาใช้ทำเครื่องมือมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นสิ่วเป็นตะไบเป็นขวานเป็นมีด เป็นสปริงหรือแม้กระทั่งใบคัตเตอร์นะครับส่วนใหญ่ก็ทำมาจากเหล็ก SK5 SK85 ทั้งนั้นเลยส่วนเหล็กที่ไม่ใช่เหล็ก SK85 บางครั้งเนี่ยตีตาว่าเหล็ก SK5 SK85 เหมือนกันแต่ไม่ได้ผลิตตามมาตรฐานของญี่ปุ่นตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างจะมีราคาถูกนะครับจะเอามาเทียบกันไม่ได้ตัวนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของฅนตีเหล็กนะครับใช้เหล็ก SK85 เป็นเหล็กที่มีคุณภาพแล้วก็เรามั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเปิดมานานหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใบมีดตัดหญ้าตราฅนตีเหล็กไม่ใช่ของราคาแพงนะครับแต่เป็นสินค้าคุณภาพราคาสูงถ้าใครสนใจใบมีดตัดหญ้าตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด12นิ้ว14นิ้ว16นิ้ว18นิ้วนะครับช่างเอาใส่ตะกร้าไว้ให้แล้วลองกดเข้าไปดูราคากันได้เลยครับ